เด็กน้อยธรรมดายังน่าเชื่อถือมากกว่าพวกเขาเสียอีก ดังนั้นเขาจึงยอมรับในตัวโจโจเป็นเจ้าอารามก็เลือกที่จะไม่สนใจพวกเขาเหล่านั้น เขาก็ดอกและยืดตัวตรงและพูดอย่างเคร่งขรึมว่าเมื่อคุยกันแล้วว่าต้องนำสมบัติทั้งหมดออกมาแต่เหล่าศิษย์พี่กลับหลอกเจ้าอารามแบบนี้คงจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ จริงอย่างที่เขาพูด โจโจพยักหน้าซ้ำๆอย่าคิดว่าฉันเป็นเด็กแล้วจะรังแกกันง่ายๆชูฉินหาสมบัติที่พวกเขาซ่อนเอาไว้ออกมาเดี๋ยวนี้ ครับชูฉินเริ่มออกหาสมบัติทันทีและเริ่มหยิบสมบัติที่พวกเขาซ่อนเอาไว้ในที่ต่างๆออกมาอย่างใจเย็น หวังฉายเองก็วิ่งเข้าไปอย่างไม่ยอมแพ้มันใช้อุ้งเท้าขุดหาสมบัติอย่างขมักเขม้น ทั้งคนและเสือต่างก็พยายามหาสมบัติราวกับว่านี้เป็นการแข่งขันเมื่อเห็นภาพตรงหน้าสีหน้าของพวกเขาก็มืดมนลงไปเรื่อย ฮ่าฮ่า ตอนนี้พวกเขาก็ตระหนักได้ว่าชูฉินผู้ที่ไร้ตัวตนวันๆเอาแต่ปลูกผักปลูกหญ้าคนนั้นรอวันที่จะจัดการพวกเขาอยู่ พวกเขาอยากจะเข้าไปห้ามแต่เมื่อมองไปที่โจโจพวกเขาก็ต้องหยุดความคิดนั้น หลังจากนั้นไม่นานชูฉินและหวังฉายก็ขุดสมบัติออกมาทั้งหมดทุกคนที่เฝ้าดูเหตุการณ์ต่างก็รู้สึกหนาวหนาวร้อน ฮ่าฮ่า ไปกันเถอะทุกคนเรายังเหลือการเปลี่ยนป้ายอารามซานชิงอีกวันนี้งดรับแขกไปก่อนก็แล้วกัน ชูฉินพูดขึ้นโดยที่โจโจไม่ต้องพูด คนอื่นๆมองเขาด้วยความเคืองใจและพูดดูถูกเขาเป็นแค่จิ้งจอกอ้างบารมีเสือยังมีหน้ามาภูมิใจอีก ใบหน้าของชูฉินยังคงไม่เปลี่ยนแปลงแถมยังรู้สึกสะใจเล็กๆอีกด้วยก็มีแค่ผมที่ยังอ้างบารมีเสือได้พวกศิษย์พี่ทำได้ไหมล่ะ แน่นอนว่าไม่ได้ นั้นเป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่อยากจะให้เสียสมบัติเหล่านี้ไปแต่ไม่คาดคิดว่าเด็กคนนี้จะเปิดโปงพวกเขา เจ้าชูฉินตัวแสบที่เห็นลมแล้วหันหางเสือ สีหน้าของพวกเขาก็ดูแย่ลงไปยิ่งกว่าเดิมก่อนจะรีบวิ่งออกไปและพูดว่ารอฉันด้วย ชูฉินมองพวกเขาอย่างเย้ยหยันเขาจะรอดูว่าพวกเขาจะรอดจากสถานการณ์นี้ไปได้อย่างไรเพราะแต่ละคนช่างไร้สมองกันทั้งนั้นและไม่รู้จักการพัฒนาตัวเองวันๆเอาแต่รังแกคนที่ได้กว่าหากถูกขับไล่ออกจากอารามไปหยุนไปแล้วชีวิตของพวกเขาคงต้องพบกับจุดจบอย่างแน่นอน เมื่อคิดเช่นนี้เขาก็พูดกับโจโจว่าเจ้าอารามผมมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องการปลูกยาสมุนไพรที่นี่ท่านรับผมไว้ได้ไหมผมอยากเป็นผู้ติดตามท่าน นายปลูกยาสมุนไพรเป็นด้วยหรือโจโจตกใจเล็กน้อยเพราะเธอก็สนใจเรื่องนี้เช่นกัน เป็นสิชูฉินพยักหน้าซ้ำๆและรีบพาหนูน้อยไปที่ห้องซึ่งเต็มไปด้วยสมุนไพรที่เขาปลูกที่สำคัญที่นั่นยังมีโสมอยู่ด้วย ถึงจะเป็นโสมที่มีอายุไม่มากเท่าไหร่แต่คุณภาพนั้นถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวแสดงว่าสมุนไพรที่เขาปลูกนั้นคุณภาพค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย โจโจพยักหน้าอย่างพอใจ จากนั้นก็มองหงเฮงของเขาถึงแม้เขาจะเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆดูไม่ค่อยซื่อสัตย์ไปสักหน่อยซึ่งขัดต่อแนวทางของอารามซานชิงของเธอแต่ทว่าเขาก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไรเธอจึงพูดอย่างใจกว้างว่าถ้าอย่างนั้นก็อยู่ต่อเถอะ หนูน้อยยังต้องลงจากภูเขาเมื่อถึงเวลานั้นเธอต้องหาคนมาคอยดูแลแปลงยาสมุนไพรและเขาก็เป็นคนที่เหมาะสมที่สุด เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของชูฉินก็เป็นประกายและพูดอย่างดีใจว่าเจ้าอารามวางใจได้เลยท่านอยากได้ยาสมุนไพรชนิดไหนขอแค่ท่านบอกผมมา แน่นอนอาหารที่เขากินในแต่ละวันนั้นก็ไม่ไร้ค่า ป้ายชื่ออารามไปหยุนถูกเปลี่ยนเป็นอารามซานชิงในที่สุดและจูซือเอียด้านในก็ถูกเปลี่ยนเป็นจูซือเอียของพวกเขาด้วยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่นี่ก็คือพื้นที่ของอารามซานชิงอย่างสมบูรณ์หลังจากที่รักษาเฉินจือหยวนเสร็จก็พาพวกไปที่หน้าประตูก่อนจะโยนพวกเขาออกไปอย่างไม่ใส่ใจ ส่วนเรื่องที่ว่าพวกเขาจะตื่นเมื่อไหร่ก็ไม่เกี่ยวกับเธอแล้ว เมื่อได้บ้านหลังใหม่หลี่หยวนหมิงก็ยิ้มจนปากของเขาหุบไม่ลงและรีบไปบอกในครัวให้ทำอาหารเพิ่มอีกสัก 2-3 อย่างเพื่อจัดงานฉลองในวันนี้ สงครามครั้งนี้จบลงอย่างง่ายดาย เมื่อนึกถึงใบหน้าที่ดำมืดของเฉวียนหลิงเขาก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมา ทุกอาชีพล้วนมีคนเก่งหากมีความตั้งใจและความพยายามคำกล่าวนี้ไม่ผิดเลย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยเก่งมากนักแต่ศิษย์ที่เขาสอนนั้นยอดเยี่ยมมาก ในฐานะที่เขาเป็นผู้ที่มีผลงานใหญ่ที่สุดโจโจก็ได้รับข้าวเพิ่มเป็น2 ชามเธออุ้มชามข้าวใบใหญ่เอาไว้และกินอย่างอร็ดอร่อย หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วหนูน้อยก็มองไปทางเย่หลิงเฟิงโจโจนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ จึงกระโดดลงจากเก้าอี้ทันที ไปกันเถอะคุณลุงปากไม่ดีหนูจะพาลุงไปหาศพของป้าสะใภ้